สวัสดีครับ จากบริษัท Sahaphan Digital Scale นะครับผม วันนี้เราก็จะมาแนะนำสินค้าอีกเช่นเคยครับผม เป็นเครื่องชั่งคำนวณราคานะครับผม หรือว่า pricing scale ยี่ห้อ JADEVER ของทางไต้หวันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นโมเดล เอ่อ JPL นะครับผม ตัวนี้จะมีพิกัดด้วยกัน สี่ พิกัดนะครับผม มี สาม กิโล หก กิโล สิบห้า กิโล แล้วก็ สามสิบ กิโลนะครับผม ในส่วนของเอ่อเครื่องนี้มาพร้อมกับหน้าจอ สาม หน้าจอนะครับผม จะมี weight unit price แล้วก็ total price นะครับผม ในส่วนหน้าจอแสดงผลจะเป็นตัวเลขสีดำ แอล ซี ดี นะครับ หก หลักพร้อมไฟ backlight สูง สิบเก้า มิลนะครับ เป็นจานชั่งสแตนเลสขนาด สองร้อยเก้าสิบสี่คูณสองร้อยยี่สิบแปด มิลนะครับผม ก็ แล้วก็ฟังก์ชันพื้นฐานทั่วไปก็ จะมี tare zero นะครับผม แล้วสามารถชั่งสะสมได้นะครับ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้า ครั้งนะครับผม และสามารถตั้งรายการสินค้าได้ถึง สิบ รายการนะครับผม มาพร้อมกับแบตเตอรี่ recharge นะครับผม หก โวลต์ สี่ แอมป์นะครับ ตัวเครื่องผ่านการตรวจรับรองจากกองชั่งตวงวัดนะครับ สามารถใช้ชั่งซื้อขายได้ อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม สำหรับเครื่องตัวนี้ก็เหมาะสำหรับงานซื้อขายหน้าร้านทั่วไปนะครับผม เพราะจานชั่งสำหรับตัวนี้ค่อนข้างใหญ่หน่อย แล้วก็ มีโปรโมชั่นมากมายนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัท Sahaphan Digital Scale นะครับผม ขอบคุณครับ